titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดค่ะ ความนิยมของซีรีส์ทางทีวีเรื่อง แสงส่องรักข้างกาย ได้ดึงเซียวจ้านมาสู่ความสนใจของผู้ชมอีกครั้ง ในการให้สัมภาษณ์ของจูจู เธอได้ชื่นชมความร่วมมือของเธอกับเซียวจ้าน โดยได้ยกย่องเขาว่าเป็นนักแสดงที่จริงจังมาก แล้วเซียวจ้านจะเป็นนักแสดงและบุคคลแบบไหน ซึ่งบล็อกเกอร์ก็ได้รวบรวมเสน่ห์ของเขา ไว้ด้วยน้ำเสียงที่สนุกสนานว่า ด้วยความอบอุ่นและความเมตตาของเซียวจ้าน ภาพลักษณ์ที่สดใสของเซียวจ้าน ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นในรูปลักษณ์ของเขาเท่านั้น แต่ยังมาจากความอบอุ่น และความเมตตาในใจของเขาอีกด้วย แม้ว่าจะมีความยากลำบาก และความท้าทายที่เขาต้องเผชิญ แต่เขาก็ยังคงสามารถรักษาทัศนคติ ในแง่ดีและเชิงบวกได้ ความมุ่งมั่นและความมีชีวิตชีวานี้ น่าประทับใจมาก แต่ยังเต็มไปด้วยความเอาใจใส่ และความอดทนต่อทุกคนรอบๆตัวเขา คุณภาพที่อบอุ่นนี้ทำให้เขาได้รับความรักและความเคารพจากผู้คนมากมาย ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสุภาพของเซียวจ้าน ในการให้สัมภาษณ์ของจูจู เธอกล่าวว่าเซียวจ้านสุภาพมาก เขาเต็มไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และความสุภาพนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นในงานของเขาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นตลอดชีวิตของเขาอีกด้วย เขาได้ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพ จริงใจและเป็นมิตรในการติดต่อกับผู้อื่นเสมอ คุณสมบัตินี้ทำให้เขาเข้ากับผู้อื่นได้กลมกลืนมากขึ้น ได้รับความเคารพและความรักจากผู้คนมากขึ้น เบื้องหลังพลังของแฟนๆ เซียวจ้านมีฐานแฟนคลับจำนวนมาก ซึ่งให้การสนับสนุนอาชีพของเขาเป็นอย่างดี แฟนๆของเขาไม่เพียงแต่มีจำนวนมากมายเท่านั้น แต่ยังมีคุณภาพสูงอีกด้วย ซึ่งสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และสนับสนุนอาชีพของเขาได้อย่างต่อเนื่อง พลังของแฟนๆนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรับประกันที่สำคัญสำหรับความสำเร็จในอาชีพการงานของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้เขาก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอีกด้วย ในฐานะดาราชื่อดัง เซียวจ้านไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพที่โดดเด่นในการแสดงเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติพิเศษ ในความประพฤติของเขาในฐานะบุคคลอีกด้วย ในปี 2024 เวลาผ่านไปเพียง1เดือนกว่า แต่เซียวจ้านก็ได้ปลดล็อกปก OG 2 เท่า ของนิตยสารประจำปีของเมริแคลแล้ว และกลายเป็นศิลปินเอเชียคนแรก ที่มีรูปลักษณ์ที่ปรับแต่งเป็นพิเศษ ภายใต้ผู้อำนวยการคนใหม่ของกุชชี่ ได้รับการอัปเกรด เป็นโฆษกระดับโลกของน้ำหอม ราฟลอเรน และบูชิรอง ซึ่งเป็นคนแรกที่ปรากฏตัวดาวเด่นของซีรีส์โฆษณา Icon Family Logo โดยได้ร่วมมือกับ GQ ฉบับประจำเดือนกุมภาพันธ์ และเชื่อมโยงกับฉบับภูมิภาคหลายฉบับ ซึ่งเป็นศิลปินที่มีวิดีโอโปรโมทในประเทศชุดแรกสำหรับชุดราตรี ในซีรีส์ของผู้กำกับคนใหม่ของกุชชี่ ได้รับการเปิดเผยและเป็นดาราชายชาวเอเชีย คนแรกที่ออกแบบและปรับแต่งเป็นพิเศษ โดยจอร์จจักรา ตอนนี้เซียวจ้านได้กลายเป็นโฆษกระดับโลกคนแรกของแบรนด์ทอดและปรากฏในโฆษณาทั่วโลกของซีซั่นใหม่ ทอดยังได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเซียวจ้านกลายเป็นโฆษกของแบรนด์ระดับโลกคนแรก และแบรนด์ยังรวมเซียวจ้านไว้ในโปรไฟล์อีกด้วย บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการระดับโลกได้แก่ Facebook เวยปอ Instagram Twitter และเว็บไซต์อื่นๆ อีก 40 แห่ง เว็บไซต์อย่างเป็นทางการทั้งหมด ได้รับการเผยแพร่ และทอดยังได้จัดทำคอลัมน์พิเศษของโปรเจกต์พิเศษ บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการทั่วโลก โดยเป็นโปรเจกต์พิเศษเพื่อบันทึกการปรากฏตัวของโฆษกคนแรกของโลก ซึ่งรวมถึงการโปรโมทในสื่อสิ่งพิมพ์รายใหญ่ การโฆษณาระดับโลก การปรับแต่งแบบพิเศษและอื่นๆ อาจกล่าวได้ว่าด้านแบรนด์ก็คือเสี่ยวจ้าน ในฐานะโฆษกแบรนด์ระดับโลกคนแรก ที่ได้รับการดูแลที่เหนือชั้นที่สุด แต่ทุกสิ่งที่เสี่ยวจ้านได้รับทำให้ชาวเน็ตหลายคน รู้สึกเหมือนกำลังตามคนดังที่ไม่เคยมีให้เห็นมาก่อน ทอดเป็นแบรนด์จากอิตาลีที่ได้ก่อตั้งมากว่า 50 ปีแล้ว ได้ต้อนรับเซียวจ้านโฆษกแบรนด์ระดับโลกคนแรก เมื่อมาถึงจุดนี้ สัญญาชื่อดังในมือของเซียวจ้านก็มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ การอัปเกรดได้รวม 3 ประเภทหลักๆ ได้แก่ เสื้อผ้าสำเร็จรูป นาฬิกา และเครื่องประดับ รวมถึงแผนกย่อยต่างๆ ในการดูแลผิวสามสาย เครื่องสำอางและน้ำหอม นอกจากนี้เรายังได้เห็นมูลค่าทางธุรกิจที่แข็งแกร่งของเซียวจ้านอีกด้วย จนถึงตอนนี้เซียวจ้านเป็นโฆษกแบรนด์ระดับโลกของกุชชี่ โฆษกของแบรนด์ระดับโลกของทอด โฆษกแบรนด์ระดับโลกของบูเจรอง โฆษกแบรนด์ระดับโลกของเซนิต โฆษกแบรนด์ระดับโลกของน้ำหอมราฟลอเรน โฆษกของแบรนด์ระดับโลกของนา และโฆษกแบรนด์ระดับโลกของผลิตภัณฑ์ดูแลผิว YSL และปัจจุบันเซียวจ้านได้มีการรับรองอยู่ที่ 23 แบรนด์ เป็นอันดับ 2 รองจากหวังอี้ปอ ตามข่าวจากบล็อกเกอร์แฟชั่น ในครั้งนี้ทอนไม่เพียงแต่นำเสนอบล็อกอย่างเป็นทางการของเซียวจ้านในทุกแพลตฟอร์ม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และได้ผลักดันไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ทั้งในประเทศและภูมิภาคต่างๆทั่วโลกอย่างครอบคลุม แต่เมื่อเร็วๆนี้ ในงานมิลานแฟชั่นวีคก็จะได้เห็นการเปิดตัวของ Creative Director มาเตโอ แทมบูรินี ซึ่งเป็นการอัปเกรดอย่างครอบคลุมในปีใหม่ 2024 ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของทอด และยังเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ และโฆษกระดับโลกอีกด้วย เซียวจ้านได้ปรากฏตัวในโฆษณาเสื้อผ้าสำเร็จรูปของแบรนด์ เป็นเวลา 6 ฤดูกาลติดต่อกัน เห็นได้ชัดว่าเซียวจ้านซึ่งเป็นศิลปินบันเทิงในประเทศ ไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับจากภูมิภาคเกรเตอร์ไชน่าของแบรนด์เท่านั้น แต่ยังได้รับการยอมรับจากสำนักงานใหญ่ของอิตาลีอีกด้วย และสำนักงานใหญ่ของทอดในอิตาลียังคงมีรองเท้าที่ออกแบบเป็นพิเศษของเซียวจ้าน หลังจากชมการแสดงที่มิลานแฟชั่นวีค เซียวจ้านก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำกับครอบครัวของเขา การปฏิบัติต่อเซียวจ้านโดยทอดนั้นมีมูลค่าและน่านับถืออย่างยิ่ง ทั้งหมดนี้เนื่องจากอิทธิพลที่แข็งแกร่งระดับโลกของเซียวจ้านทำให้มูลค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้รับอิทธิพลที่สูงขึ้นไปทั่วโลกอีกด้วย และล่าสุดค่ะ ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของผู้กำกับฉีเคอเรื่องมังกรหยกเป็นที่คาดหวังอย่างมาก แต่การตัดสินใจเลือกเสี่ยวจ้านเป็นนักแสดงนำนั้น ก็ได้จุดประกายให้เกิดการพูดคุยกันอย่างกว้างขวาง บางคนแปลกใจ แต่บางคนกลับสงสัยว่าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ความสำเร็จมักมาพร้อมกับความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับหนังเรื่องมังกรหยกบ็อกซ์ออฟฟิศเป็นมีดที่คม และเป็นเกมที่ยากและซับซ้อน ผู้กำกับฉีเคอได้กำหนดมาตรฐาน ความสำเร็จที่เข้มงวดสำหรับหนังเรื่องนี้ และคาดว่าบ็อกซ์ออฟฟิศในประเทศจะสูงเกิน 600 ล้านหยวน หรือ 3.048 พันล้านบาท และบ็อกซ์ออฟฟิศทั่วโลก ก็คาดการณ์ว่าจะสูงเกิน 1.5 พันล้านหยวน หรือ 7.619 พันล้านบาท นี่เป็นเกณฑ์ที่ต้องผ่านไปให้ได้ การตัดสินใจของผู้กำกับฉีเคอทำให้เกิดความคิดและการพูดคุยกันอย่างดุเดือดหลายครั้ง บางทีเขาอาจจะเห็นเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเสี่ยวจ้าน และเชื่อว่าเขาจะสามารถเติมพลังชีวิตใหม่ให้กับก๊วยเจ๋งได้ และบางทีเขาอาจจะต้องใส่องค์ประกอบใหม่ๆ เข้าไปในศิลปะการต่อสู้คลาสสิกนี้ และแสดงภาพลักษณ์ของก๊วยเจ๋งที่แตกต่างจากเมื่อก่อนทำให้แฟนๆของเสี่ยวจ้านต่างก็ตื่นเต้นกับบทบาทใหม่ของเขา แต่คนอื่นๆ ต่างก็บอกว่าต้องรอดูกันไปก่อน เพราะพวกเขากังวลว่าเสี่ยวจ้านจะมีคุณสมบัติสำหรับบทบาทนี้ได้หรือไม่ และพวกเขาก็คิดว่าเสี่ยวจ้านจะสามารถแสดงภาพลักษณ์สุดคลาสสิกของก๊วยเจ๋งได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะในกรณีใด ทุกการตัดสินใจของผู้กำกับฉีเคอจะต้องได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ เขาเชื่อว่าเสี่ยวจ้านมีศักยภาพในการแสดงบทบาทสุดคลาสสิกของก๊วยเจ๋งได้อย่างเต็มตา ดังนั้นให้เรารอดูกันต่อไป รอคอยที่จะได้เห็นเสี่ยวจ้านนำการตีความใหม่มาสู่ก๊วยเจ๋งและรอคอยที่จะได้พบกับมังกรหยกที่จะกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์และการบรรลุตำนานของเขาเอง ไม่ว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลวจะเป็นอย่างไร ความพยายามทุกครั้งถือเป็นการสำรวจงานด้านศิลปะ และพี่ปานก็หวังว่าหนังเรื่องมังกรหยกจะกลายเป็นความสำเร็จในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ สร้างความประหลาดใจและความประทับใจให้กับผู้ชม เพื่อให้เราได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ของฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ